สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Tea Coffee นะครับผมซึ่งไม่มี Coffee นะฮะ ครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไป เก็บรังผึ้งนะครับผมเดี๋ยวจะไปดูว่าอาจารย์ผมจะพาไปเก็บที่ไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็น วิวระหว่างทางนะครับผม นี่นะครับอาจารย์บอกว่าถึงแล้วนะครับผมอยู่ฝั่งโน้นนะฮะ ก็เดินไปดูกันนะครับว่ารังผึ้งจะใหญ่ไหมครับผม นี่นะครับทุกคนผมเห็นแล้วนะครับผมเห็นรังผึ้งแล้วนะครับผมนี่นี่ผมซูมให้ดูนะครับผมนี่นี่จะเป็นรังผึ้งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสูตรของอาจารย์นะฮะนี่ จะเอาจะจุดธูปแล้วก็อาจจะเอาควันไล่ผึ้งนะครับผมนี่นี่นี่ไล่แบบนี้ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้นะครับผม หลังจากไล่เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็จะอ่านี่เก็บแบบนี้เลยครับง่ายๆจะเก็บรังผึ้งแบบนี้เลยครับ เราก็จะเคาะเคาะเคาะแบบนี้นะครับผมเพื่อที่จะไล่ผึ้งนะฮะนี่เราก็เก็บได้แล้วนะครับผมนี่นี่จะเป็น รังแรกนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีรังต่อไปนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะเจอไหมครับผมนี่อาจารย์ผมบอกว่า คุ้มไหมครับวันนี้คุ้มไหมอ่ะผมก็ตอบไปเลยว่าคุ้มนะฮะนี่เราจะไปจะเดินทางไปเก็บรังที่สองต่อนะครับผมนี่ ก็ไปสิครับรออะไร นี่นะครับผมเราก็ถึงนี่แล้วนะครับนี่อาจารย์ชี้ให้ดูนะครับผมไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมฮะนี่นี่นี่ ดำๆนี่นะครับผมนี่ ก็ใช้สูตรเดิมนะครับเราจะจุดธูปอ่าเพื่อที่จะเอาควันไล่ผึ้งนะครับผมนี่จะไล่แบบนี้เลยครับนี่ ก็ดูนะครับผมนี่ ระดับปรมาจารย์นะครับผมนี่จะทำแบบนี้นะครับนี่ นี่นะครับหลังจากที่ไล่ผึ้งเสร็จเราก็จะเอามาแบบนี้นะครับผมแล้วก็เคาะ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 ไล่ผึ้งเหมือนเดิมนะครับผมนี่ผมก็เสียวมากนะครับเสียวจะต่อยผมนะครับผมนี่ดูสิครับเสียวไม่เสียวเขี่ยแบบไม่เกรงใจผึ้งเลยนะผมเฮ้ยผมผึ้งนะเว้ยนี่ เดี๋ยวดูดูสิครับผมโอ้โห ก็สรุปวันนี้ได้สองลังนะครับผมก็ดูเอานะครับนี่ผมกินโชว์นะครับนี่นี่นี่ นี่จับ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 นี่อร่อยนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ